อยู่เมืองนอกหรือชีวิตในไทยอันไหนดี เลือกความอิสระหรือความมั่นคง ก็ให้เดาเอาอันไหนคืออิสระอันไหนคือความมั่นคง ครับก็ไม่อันเนี้ยมาจาก คำคอมเมนต์อันนึงของเพื่อนๆใน Facebook GonoGuide ไม่ใช่เป็นข่าวแต่อย่างใดเขาโพสต์มายาวมากเอาเห็นว่ามันก็มีประโยชน์อยู่นะ ก็อยากจะมาแชร์แต่ว่าขอ อธิบายในมุมหอบนิดนึงครับอันดับแรกก็เอาข้อความต้นฉบับก่อนซึ่งเอาอาจจะเรียบเรียงนิดนึงนะพอจะได้อ่านได้ลื่น ครับก็คือเขาก็เป็นคนที่อยู่นอร์เวย์ เสร็จแล้วเขาก็มาแชร์ในมุมว่าชีวิตในนอร์เวย์ ที่เขาน่าจะอยู่นานแล้วแหละแต่แล้วก็ชีวิตในไทยเปรียบเทียบกัน น่าจะอยู่นอร์เวย์เป็นหลักนั่นแหละแล้วเวลากลับมาไทยก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่า ยังไงเปรียบเทียบกันเอาไม่ได้บอกว่าอะไรดีกว่ากันนะมันจริงๆมันแล้วแต่มุมมองอย่างออฟเนี่ยอยู่อย่างช่วงนี้อยู่ไทยก็เป็นมุมมองนึงตัวออฟเองในสมัยหลายปีที่แล้วกับตอนนี้ก็อีกมุมมองนึงมันขึ้นอยู่กับว่าสถานภาพของเรา บางทีทำให้มุมมองของเราเปลี่ยนไปครับเอาตามที่เขาโพสต์ก่อน เขาบอกว่าที่ไทยเนี่ยอาหารหากินง่ายไปไหนสะดวกราคาก็พอรับได้ส่วนเรื่องความปลอดภัย <laughs> อยู่ที่ไหนก็ต้องระวัง แต่ปัญหาคือค่าครองชีพ ทั้ง ค่าบ้านค่าไฟค่าอาหารคงหมายถึงในนอร์เวย์แหละ ค่าของไทยก็แพงขึ้นแต่ว่าถ้าเทียบกับนอร์เวย์เนี่ย ต่างกันมาก อยู่ไทยก็เดี๋ยวขอต้องบอกก่อนนิดนึง อันนี้คือแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะ ไม่ได้บอกอะไรดีกว่ากันอยู่ไทยอยากไปเชียงใหม่ ก็แค่ขึ้นรถต่อรถไปได้เลย แต่อยู่ในนอร์เวย์จะทำแบบนั้นไม่ได้คนที่เป็นคนพื้นเมืองแท้ๆยังเดินทางทั่วประเทศตัวเองไม่ไหวเพราะทุกอย่างแพงมาก อยู่ในไทยเรามีอิสระอยากกินข้าวนอกบ้านทุกมื้อก็ทำได้แต่ที่นอร์เวย์ทำไม่ได้ ไม่ได้บอกว่านอร์เวย์ไม่ดีนะเดี๋ยวก่อนต้องอธิบาย ก็นอร์เวย์เนี่ยต้องจ่ายภาษี จ่ายบิลก็จ่ายค่าธนาคารหนี้สินต่างๆก่อนเงินที่เหลือถึงเอาไว้กินใช้หรือเก็บออม ก็ต้องคำนวณเงินให้พอถึงสิ้นเดือนเลยหรอ แต่ว่าโดนหักเงินไปแล้วไงใช่ไหมสแกนดิเนเวียเขาก็จะหักเงินไปก่อน แล้วส่วนที่เหลือแล้วถึงเอามาใช้ อยู่ที่นั่นทุกอย่างคิดเป็นรายชั่วโมง ของกินเป็นชิ้นๆต้องซื้อมาเพื่อประกอบเอง ก็คือทำอาหารเองหรือเปล่าอยู่ภายใต้ระบบที่รัฐตรวจสอบได้หมดเหมือนอยู่ในกระดาษ A4 ใบหนึ่งที่มันง่ายต่อการควบคุมสำหรับคนที่อยู่ในระบบนั้น จะรู้ได้เลยว่าอิสระมันน้อยมาก ก็ได้คำตอบนิดนึงแล้วว่า อยู่อย่างเช่นนอร์เวย์เอาไม่ได้บอกประเทศอื่นเป็นนะ อันนี้เป็นตัวอย่างก็คือเขาบอกอิสระมันน้อยมาก อยากจะลุกขึ้นมาทาสีบ้าน ต่อเติมนิดหน่อยก็ไม่ได้ ต้องขออนุญาตก่อนทำตามขั้นตอนต้องมีการเห็นชอบจากเพื่อนบ้านด้วย <laughs> อ๋อที่เราชื่นชมไงว่าโอ้โหเมืองเก่ายุโรปนี่หลังคาสีเดียวกันหมดเลยเนาะดูสีดูดี <laughs> คือไม่ถึงขั้นเดียวกันเป๊ะบางบ้านก็สีส้มฉูดฉาดหน่อยบางบ้านก็สีส้มจางๆแต่ก็โดยรวมก็โทนเดียวกันคือต้องขออนุญาตด้วยนะ เดี๋ยว หลังอื่นเขาสีส้มเลยไอ้นี่โผล่มาสีเขียวอยู่เจ้าเดียวอาจจะไม่ได้หรือเปล่า <laughs> ก็ ถ้าคุณต้องจะสร้างที่จอดรถในบ้านตัวเองแล้วเพื่อนบ้านบอกว่ามันบังแดดตรงที่นั่งเล่นบ้านเขา เขาก็สามารถร้องเรียนให้อำเภอมาตรวจได้คุณก็สร้างไม่ได้ แต่ว่าอันนี้มันก็ไม่แปลกนะ เพราะว่า อันนี้คือเราไม่ได้จงใจสร้างความเดือดร้อนให้เขาแหละเรารู้ตัวแต่ถ้าเป็นคนอื่นที่ อย่างเราเคยพูดข่าวหนึ่งไอ้ คนอังกฤษที่เกษียณแล้วก็ทะเลาะกับเพื่อนบ้านเรื่องรั้ว เพราะว่ากินพื้นที่เข้ามาต้องฟ้องร้องศาลกันสุดท้ายแพ้คดี อันนี้คืออังกฤษเขาไม่ตรวจมั้งอันนี้คือต้องให้ รัฐเขาตรวจก่อน ในไทยกลับข้างกันเลย <laughs> อิสระแทบทุกอย่างอยากซักผ้าแต่ไม่อยากทำเองก็มีคนรับจ้างในราคาถูก แค่1 ใน 3หรือ1 ใน 4ของค่าเงินประเทศอื่นจะทำอะไรก็ได้ขอแค่มีเงิน นี่ไง keyword ขอแค่มีเงินฉะนั้นแสดงว่าอยู่ในไทยแล้วตรงกันข้ามคือคนไม่มีเงินก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ที่นอร์เวย์ต่อให้มีเงินก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะทำได้ทุกอย่าง ครับเขาก็ไม่ได้มองในแง่ร้ายพูดง่ายๆคือชีวิตดีต้องแลกมาด้วยกฎระเบียบที่เข้มงวดและชีวิตแบบ A4 A4 ก็เหมือนกระดาษ A4 มั้งอันนี้ออฟเดาแต่สิ่งที่ดีของระบบนี้คือ จะเห็นผลตอนเราป่วยตอนแก่หรือตอนที่ต้องการความมั่นคง เพราะเงินภาษีที่จ่ายไปแพงๆมันจะย้อนกลับมาดูแลเราในบั้นปลายของชีวิตไม่ต้องพึ่งพาใคร ครับก็ ที่บอกว่าใช้ชีวิตกระเบียดเกษียณว่าสุดท้ายต้องเหลือเงินให้พอเป็นหักทุกอย่างไปแล้วก็เหลือเงินพอหรือเปล่าเป็นเงินเพื่อจะเป็นเงินเก็บเนี่ยก็เพราะว่าโดนหักค่าภาษี ไปเพื่อมาจ่ายเป็นเงินเกษียณตอนแก่นี่ไง สุดท้ายต้องเลือกเองอยากมีชีวิตอิสระแบบสบายๆที่ไทยต้องยอมรับว่าต้องมีเงินซึ่งมีวันหมด หรือจะอยู่แบบชีวิตแบบ A4 ที่ต้องระวังและ ระวังการใช้จ่ายตลอดเวลา แต่ได้ความมั่นคงในบั้นปลายชีวิต ครับอันนี้เป็นเปรียบเสมือนเป็นทางเลือกซ้ายกับขวา ครับแต่ว่าสำหรับของ GonoGuide ไม่มีซ้ายไม่มีขวามีแต่ตรงกลางก็คืออยู่ไทยในบางช่วงแต่ก็ยังต้องประหยัดอยู่ดี เพราะเราก็ไม่ได้มีเงิน ไม่ได้มี เขาเรียกนะคือไทยอ่ะเพราะไม่มีความมั่นคงให้เขาไม่มีเงินเกษียณไอ้ที่บอกว่าประกันสังคมหรือเงินช่วยเหลือคนแก่เนี่ยมันเล็กน้อยมาก ครับแต่ว่าก็แลกมาด้วยความอิสระแล้วกัน อิสระเพราะว่าไม่มีการควบคุมไง ไปอยู่กันเองไป แต่ว่าถ้านอร์เวย์คือเขาควบคุมแต่ก็ได้มาด้วยการดูแลที่ดีในตอนบั้นปลายก็คืออย่างเช่นเงินเกษียณที่หลายคนอยากได้กันนั่นแหละ ครับแต่ก่อนจะได้ก็คืออย่างที่เขาบอก ครับอันนี้คือที่ผ่านมาคือเล่ามาเฉยๆ จากที่เขาพูดมา ทีนี้เราก็มา เขาเรียกอะไรมา เรียบเรียงกันนิดนึง วิเคราะห์กันนิดนึง ถ้าเป็นเพื่อนๆจะเลือกแบบไหนล่ะ เลือกได้แค่ซ้ายกับขวาหรือเปล่า ก็อย่าง GonoGuide เลือกตรงกลางไง ตรงกลางคือมีอิสระในขอบเขตแต่แล้วก็ควบคุมเรื่องการเงินด้วยตัวเอง ฉะนั้นไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็จะเหมือนกัน ต่อให้จะไปอยู่ต่างประเทศก็จะเหมือนกันเพราะเราก็ไม่ได้อยู่ในระบบไง คือไทยไม่มีระบบให้ นอร์เวย์เขามีระบบ ก็เลยกลายเป็นว่าไม่อยู่นอกระบบก็ต้องอยู่ในระบบ ถ้าอยู่แบบว่าขาวางกันคนละข้างมีไหม <laughs> ก็คือแบบเนี้ยก็คือยิ่งยากเข้าไปใหญ่ <laughs> ควบคุมทุกอย่างด้วยตัวเอง ครับก็คือการใช้ชีวิตในไทยเนี่ยความง่ายที่สุดก็คือปัจจัยพื้นฐาน และอิสระในการใช้ชีวิตประจำวันเพราะว่าไม่มีการควบคุม ถามว่าความอิสระที่มาจากการไม่ควบคุมเนี่ย มันคือความอิสระที่แท้จริงหรือ ก็คือเขาไม่ได้ทำอะไรไง เขาไม่ได้ใส่ใจไง ประชาชนจะเป็นยังไงก็ช่างใช่ป่ะแต่ก็คือเขาก็ไม่มาก้าวก่ายไง ก็รู้ตัวนี่เขารู้ตัวว่าเขาไม่ได้ควบคุมฉะนั้นเขาต้องห้ามก้าวก่ายก็เลยจะเรียกว่าเป็นความอิสระแต่นี่คือเขาควบคุมเพราะว่าเขาอยากให้มาตรฐานชีวิตของแต่ละคนมันดี และก็แน่นอนว่าชีวิตดีก็ต้องมีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้น ครับก็คืออาหารและค่าครองชีพในไทยอาหารอร่อยหาทานง่าย ในราคาที่สมเหตุสมผลก็ใช้ชีวิตนอกบ้านได้อย่างอิสระ จะทานอาหารนอกบ้านทุกมื้อก็ยังทำได้เป็นสิ่งที่หลายประเทศพัฒนาแล้วยังทำไม่ได้ อันนี้ คือเราต้องรู้ตัวว่าไอ้ความที่เห็นว่าถูกหรือว่ามีคนบริการเนี่ย มันต้องแลกมาด้วยกับการที่เขายอมรายได้ต่ำนะถูกไหม ไม่งั้นเขาจะมาอยากมาบริการเราได้ไงถ้าเขารายได้สูงเหมือนกันอ่ะ มีใครรายได้สูงที่อยากจะมาบริการคนอื่นบ้างอ่ะ ฉะนั้นแสดงว่าคนส่วนใหญ่ยังรายได้ต่ำไงฉะนั้นถ้าเราชอบตรงจุดนี้แต่เราก็ต้องรู้นะว่าเรากำลังสบายบนความ รายได้ต่ำของคนอื่นอ่ะ คนส่วนใหญ่ในประเทศยังยากจนไงเขาก็ต้องยอมทำการเดินทางการท่องเที่ยวในประเทศสะดวกสบายราคาเข้าถึงได้วงเล็บ เฉพาะบางอย่าง <laughs> ในโหมดที่คุณยอมจ่ายอ่ะมันมีใช่ไหมอย่างเช่นอาจจะขึ้นเครื่องบินในประเทศหรือว่าอยากจะ ขนของย้ายของมีคนรับจ้างตลอดถ้าคุณไม่ได้อยู่ในโหมดประหยัดคุณทำได้ทุกอย่างครับแต่ถ้าเกิดว่าเนี่ยอย่าง GonoGuide ก็เป็นโหมดประหยัด ที่อยากอิสระอยากประหยัดไปพร้อมกันก็ไปไหนก็ต้องอยากต้องพึ่งพารถสาธารณะซึ่งมันก็ไม่มีไง ไม่ค่อยมีไง ครับแต่ถ้าเกิดว่ายอมเปย์นะได้หมดแหละ อิสระในการใช้ชีวิตในไทยคือเงินคือพระเจ้าสามารถใช้เพื่อความสะดวกสบายได้ทุกอย่าง จ้างคนมาซักผ้ารีดผ้าในราคาเพียงแค่เศษเสี้ยวใช่เพราะว่า คนส่วนใหญ่ยังรายได้ต่ำฉะนั้นเขาก็แข่งกันพอแข่งกันก็เรื่องของราคามันก็เลยต่ำตามไปด้วย เมื่อคนมีรายได้สูงแล้วก็จะหาคนทำแบบนี้ยากนะ ฉะนั้นนี่เป็นโอกาสทองเลยช่วงนี้สำหรับประเทศไทย เป็นข้อดีในข้อเสีย ก็คือในเมื่อการเมืองมันไม่ดีแต่ข้อเสีย ก็ทำให้คนรายได้ต่ำแล้วแต่ข้อดีก็คือในเมื่อคนรายได้ต่ำก็จะมีคนยอมทำส่วนชีวิตในนอร์เวย์กฎระเบียบเข้มงวด เป็นประเทศที่คุณภาพชีวิตสูงแต่ว่ามาพร้อมกับค่าครองชีพและกฎระเบียบที่เคร่งครัด ภาระค่าใช้จ่ายสูง ค่าใช้จ่ายสูงไม่เป็นไรนะแต่ว่ารายได้เนี่ย เกณฑ์รายได้ของเขาเนี่ยสูงพอที่จะจ่ายพวกนี้ได้หรือเปล่า ครับของเรารายจ่ายต่ำก็จริงแต่ว่าเกณฑ์รายได้ของเราคนส่วนใหญ่ก็ยังชักหน้าไม่ถึงหลังใช่ไหมไม่งั้นคนจะเป็นหนี้กันเยอะแยะได้ไงรายจ่ายต่ำแต่รายได้ต่ำกว่ารายจ่ายถือว่าแย่แต่รายจ่ายสูงแต่รายได้สูงกว่ารายจ่ายอาจจะสูงกว่านิดนึงหรือสูงกว่ามากถือว่าดี ครับก็คือรายได้มากกว่ารายจ่ายนั่นแหละ ถ้ารายจ่ายน้อยแต่รายได้ก็น้อยกว่ารายจ่ายก็เป็นหนี้ไง ครับก็รายจ่ายสูงเร็วนอร์เวย์รายจ่ายประจำค่าบ้านค่าไฟค่าอาหารสูงเมื่อเทียบกับประเทศอื่น ทำให้ชีวิตประจำวันต้องมีการวางแผนการเงินอย่างละเอียด ต้องบอกว่า อีกส่วนหนึ่งคือเราโชคดีกว่าเขามากนะ ถามว่าไทยมีอะไรแย่กว่านอร์เวย์บ้าง อากาศร้อน <laughs> แล้วก็วิวสวยไม่เท่าโดยเฉลี่ยครับอาจจะเถียงว่าภูนั่นภูนี่ทะเลหมอกนู่นนั่นนี่สวยกว่ามันแค่จุดนั้นแต่นอร์เวย์วิวสวยไปแค่ส่วนใหญ่ แพ้นอร์เวย์แค่วิวกับอากาศแต่ว่านอร์เวย์ก็อากาศหนาวไงเอาเป็นว่าไทยนอกจากวิวแล้วเนี่ยที่เหลือได้เปรียบนอร์เวย์หมด ใช่ไหมอุดมสมบูรณ์ปลูกอะไรก็ขึ้นฉะนั้นเราเป็นประเทศที่ได้เปรียบเขาอยู่แล้วไม่ใช่ว่าเท่ากันแล้วก็มาเปรียบเทียบ แล้วก็ตามที่เขาบอกทุกอย่างถูกควบคุมด้วยระบบ A4 เป็นคำเรียกของเพื่อนคนนี้หรือมันเป็นคำจริงในนอร์เวย์ไม่รู้นะ ชีวิตในนอร์เวย์ถูกตรวจสอบและควบคุมได้อย่างง่ายดายผ่านระบบราชการ <laughs> คือตุกติกไม่ได้เลย ทุกการทำงานคิดเป็นชั่วโมงทุกวัสดุทุกชิ้นคุมอย่างเป็นระบบสิ่งนี้ทำให้รัฐบริหารจัดการได้ง่ายแต่คนที่ถูกควบคุมจะรู้สึกขาดอิสระอย่างสิ้นเชิง คือ แล้วเราคิดว่าเราจะยอมไหมล่ะคือว่า รัฐควบคุมหลายอย่างส่วนใหญ่ในชีวิต รวมถึงว่า หลบภาษีก็ไม่ได้นะแต่ว่าก็เขาก็ดูแลดีไง แต่ว่าของไทยเนี่ยทุกคนรู้อยู่แก่ใจว่ารัฐดูแลไม่ดี ฉะนั้นเมื่อมาถึงการจ่ายภาษีแล้วก็อะไรก็ไม่อยากไง ใช่ไหมแต่ว่าก็เขาก็พยายามอยู่ตลอดนะมีข่าวตลอดเลยพยายามจะเข้ามาคุมไอ้พวก ประชานิยมทั้งหลายอ่ะอย่างเช่นช่วงนี้ครึ่งครึ่งอะไรนั้นก็เป็นมุกหนึ่งของเขาเพราะว่าจะให้ร้านค้าเข้าระบบไงเขาจะได้รู้ไงใช่ไหมเขาก็พยายามควบคุมแต่ก็ถูกต่อต้านทุกครั้ง อย่างเงี้ยก็คือเขาก็พยายามแต่ควบคุมได้ไม่หมดแล้วเขาก็รู้ตัวเพราะว่าเขาแทบไม่ดูแลแล้วเขาจะมาทำเบ็ดเสร็จเหมือนนอร์เวย์ก็ไม่ได้ ก็แล้วแต่ระบบการปกครอง ครับก็คือดูแลดีคุ้มครองดีแต่ว่าถูกควบคุมเลยขาดอิสระกับดูแลแย่ ไม่คุ้มครองเลยแต่ก็ปล่อยไม่ได้ควบคุมอะไร จริงๆก็พยายามทำอยู่เหมือนกัน ครับก็ สุดท้ายก็คือเอาอะไรอิสระหรือความมั่นคงครับลองตัดสินใจกันดูคือมันไม่ได้เลือกกันได้ง่ายขนาดนั้นหรอกแต่แค่ว่าเส้นทางชีวิตไง ชีวิตที่ดีในนอร์เวย์ต้องแลกด้วยระบบที่เข้มงวด ที่เราต้องจ่ายแพงและต้อง ระมัดระวังแต่ความมั่นคงนี้ก็กลับมาตอบโจทย์เราในวัยชรา ครับทางเลือกอยู่กับเราก็คือชีวิตอิสระความสบายในประเทศไทย แต่ว่า ไม่มั่นคงเพราะว่าไม่มีอะไรให้ตอนแก่เลย ก็ต้องทำงานกันไปจนตลอดเขาลำบากก็จริงแต่ว่าถ้าเขาได้เงินเกษียณปุ๊บเขาก็ ไม่ต้องทำแล้วไง ก็คือเหมือนเลือกจะลำบากอยู่สักกี่ปีอ่ะ30-40 ปีเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็เงินเกษียณตลอด แล้วก็ย้ายมาอยู่ประเทศถูกๆแบบนี้ได้หรือแบบว่าเลือกอิสระกันไป ครับใช้ชีวิตกันตามใจ แล้วก็ทำงานกันไปจนแก่ ก็คือเกษียณก็ยังคือทำงานไม่ผิดนะแต่แค่ว่าทำงานเพื่อต้องหาเงินหรือทำงานเพื่อความชอบ ครับอย่างที่ออฟทำเนี่ยออฟยังไม่เกษียณแต่ว่าก็พยายามทำเนี่ยเหมือนมาพูดอย่างเงี้ยพยายามทำอะไรที่ตัวเองชอบซึ่งออฟก็ทำได้ไปจนแก่ ครับก็แล้วแต่ เลือกเส้นทางชีวิตที่อยากจะเลือกไม่ได้เลือกได้ง่ายขนาดนั้นแต่ก็ครับเป็นมุมมองว่าชอบอะไรมากกว่ากันละกันนะครับก็แสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับไปแล้ว ถ้าติดตาม GonoGuide ดูที่ gonoguide.com ลิงก์ใต้วิดีโอ